พี่เก๋อันเนี้ยใครทำให้เพิ่ม
อยากให้หมด พี่เก๋ค่ะ
ผมไม่ให้กินแล้วไงชาไทยอ่ะใส่แก้วแบบนี้ผมไม่ให้กินแล้ว
ปื้มสั่งเองปื้มอยากกิน
ฉันบ่นเธอเธอยังจะกินอีกมันไม่ดีต่อไปกินวันละถุงพอเพิ่ม
ปื้มต้องกิน ถ้าไม่กินมันไม่สดชื่น
ฉันก็จะให้กินวันละถุงนี่ไง
ได้ค่ะกินถุงเดียวก็ได้
ทำไมมันยอมง่ายจังวะแปลกๆนะ
พี่แมนให้ปื้มกินชาไทยวันละถุงค่ะถุงนี้ไปเลยละกันค่ะ
เอาแน่นๆเลยนะ
แล้วก็ชาไทยค่ะ แล้วก็ซื้อนมสดไปอีกสักหน่อยค่ะไปค่ะทุกคนเรากลับไปทำกัน ว้าวโอ๊ยท็อปปิ้งด้วยนมหน่อยค่ะ ชื่นใจมากค่ะ
ไอ้ปื้ม ฉันเพิ่งห้ามไปทำไมกินชาเย็นอีกแล้ว
อุ้ย ก็เมื่อเช้าพี่บอกว่าอะไรคะ
ก็ให้กินแค่ถุงเดียวไง
แล้วนี่ไม่ถุงเดียวตรงไหนอะคะ
นี่มันกี่ถุงใส่รวมกัน
ถุงเดียวค่ะถามใครดูก็ได้นี่ก็ถุงเดียวพี่คะอันนี้เขาเรียกชาไทยกี่ถุงคะ ถุงเดียวค่ะ เออบ้านปื้มก็เรียกถุงเดียวค่ะ
เธอนี่มันหัวหมอจริงๆเลยนะแล้วมันใส่กี่ถุงรวมกันน่ะ
เขาก็เรียกถุงเดียวค่ะ ถุงเดียว ชื่นใจจริงๆค่ะไม่เชื่อถามชาวเน็ตก็ได้ทุกคนเห็นว่าเป็นกี่ถุงคะ
ถุงเดียวค่ะ